อ๋อเอารถถัง เอา เต็มที่เลย โอ้ มันเขาละ โอ้โห รถถัง ดูที่ท่านผู้ชมอ่ะ เติมเข้าไปเติมเข้าไปเรื่อยๆ เนาะ ยังไม่คักบ่ยังบ่คักบ่เอาท่าไหนจะเอาท่าไหน ยังบ่คักด้วยเอาท่าไหน เอาท่าไหนเร็วเอาเอาให้คัก มันบ่คักเป็นบ่เอาท่าไหน เอาขุดคู่หน่อยเร็ว มาแล้วแม่มาแล้ว
พ่อบอยมาช่วย เมื่อกี้เขาหันมาหาหนูไหวเลยหนูรอพ่อบอยก่อน ไม่ได้
ดูนะ เติมไปหน่อยเติมไปก่อนเดี๋ยวเข้ามา
มาเดียวก่อน ไม่เก่ง
ถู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  ไปกับไป ผมได้จะไป ปัญญาศาสตร์ ใครจะเป็นคนเบาเรื่อง เล่าบ่
นุ่มนวลหน่อยนุ่มนวลหน่อยบอยนุ่มนวลหน่อย
เบา
เอาเบา
เบา
เบา เรียกลูกเลยบอย
มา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 อ่ะ เติมน้ำเติมน้ำให้เต็มก่อนได้ไหม
เย็นป่ะ มา เย็นป่ะ
ลงต่อ
ถัง เดี๋ยว
ช่วยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย ดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมา
ครับ ครับไปเลย ครับโอ๊ะ
โอ้ยเต็มเต็ม อะไร เออ
ตีพ่อแล้ว
เอ๊ะ ไม่ได้
โอ้โห โอ้มันอาจจะอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวมามามาเอาวะ มามา มา
ช่วงสงกรานต์เนี่ยมัน
เว้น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  เว้น เว้นนะ มา เว้น เว้น ครับ
มาละมาต่อมาต่อละ ลุย เออ
เล็กไป
ถังมันโตไวถังมันโตไว เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่
แกล้งแม่หนูเขาดีเลย ไม่รู้เลย
เอา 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 โอ้โห เอา
ไม่พ้นนะ
เล่นไปก่อนนะเขาไปอาบแก้วฟ้ากัน ไปทำงานแล้วพี่ เอาไอ้นี่ไปทำงานแล้วครับ ใช่ตลาดทำงาน ใช่ในเมืองนี่ อันนี้ก็เป็นของผู้ผมสองคน เสื้อเหลืองเนี่ยดูแล สามแม่เลยสามแม่ สามแม่สี่ลูกแล้วก็น้อง
เป็นไงถางอาบน้ำแล้วสบายตัว มุ้งมิงมุ้งมิงหน่อยเร็วอาบน้ำแล้วก็มุ้งมิงเร็ว
อ้อนเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า
มุ้งมิงมุ้งมิง
อ้อนจนมันจะเข้าเป็นสามนะโหต้องไป แต่มันก็ต้องไปเนาะ ที่นิ่งกว่าเราพากันเรียกรถถัง
ตัวเขาใหญ่ไง โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็จุบกันละฝั่งนู้นจุบกันละนู้นอ่ะดึงจมูกกันละเอาฝั่งนู้นนะเอาละ เออหญิงเล็กเออหญิงเล็กจุบจุบ เอฟ ซี ละเอา เอาจุบลูกตาหลุดละลูกตาหลุดกันละเอา โอ้โห ฝั่งนู้นอ่าโอ้ใจละลายเลยฝั่งนู้น ว่าไงว่าไงนู่น โอ้จุบกันละ
บอยดูผอมเชียว
อืม
จับหน่อยไม่ได้ไง